ครูเคยสอนว่า ถ้าเกิดว่าเพลงชาติขึ้น ต้องหยุดต้องตรงครับ แต่ผมยังไม่ถึงอาคารป.3 ครับก็เลยต้องหยุดท่านั้นครับ
พอเพลงจบอ่ะ
เพลงจบ ผมก็เดินตามปกติครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
ตอนแรกก็คือเราเห็นน้องเขาเดินมา น้องเขาเคยเรียนกับเราก็คือน้องเรียนป.2 มาแล้วน้องก็ขึ้นไปป.3 แต่แม็กเนี่ยเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกอยู่แล้ว แล้วก็ท่าเดินเขาจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือเขาจะเดินเขย่งนิดนึง แล้วก็สะกิดกับครูที่ในสายว่าแม็กมาละอะไรเงี้ยเพราะเราจะเห็นแบบเกือบทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็ พอเดินมาปุ๊บ ดนตรีเมโลดี้สุดท้ายของเพลงชาติตื้อดึดประเทศไทยแล้วเขาก็หยุด ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้จับคลิปไม่ได้จับโทรศัพท์เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าน้องเขาจะหยุดท่านี้ เสร็จปุ๊บก็เลยคุยกันกับคุณครูในสายว่าเฮ้ย แม็กยืนอยู่ท่าเนี้ยถ่ายไหมก็เลยจะถ่ายไปให้ครูป.3 ดูว่าเนี่ยน้องแม็กเขายืน หยุดอยู่ท่านี้นะ ก็เลยถ่ายเป็นภาพก่อนหนึ่งภาพก็เลยอ้าวมันก็เหมือนท่าเดินธรรมดา ก็เลยลองถ่ายเป็นคลิปดูพอถ่ายคลิปก็เลยซูมเข้าไป น้องก็อยู่ท่านี้ตลอดเวลา อยู่จน คุณครูคิดว่าเฮ้ย มันจะเอาลงหรือเปล่าวะจะเอาลงไหมเนี่ยจะเอามายืนตรงเหมือนกับคนปกติไหม น้องก็ยังไม่ แบบ stop ไปเลยจนสุดท้ายเพลงหมดมิใช่ชโยปุ๊บจบ เขาก็เดินต่อโดยที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยทั้งเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังที่ใส่เสื้อแดงด้วยค่ะก็ เขาก็หยุดเหมือนกันตอนแรกแล้วเขาก็สงสัยมันเห็นน้องหยุดนิ่งเขาก็เลยเดินมาดูนิดนึงแล้วเขาก็เหมือนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูที่อีก3คนที่ยืนเป็นครูเวรนั่นนะคะก็ได้ถ่ายเหมือนกันแต่ว่าถ่ายเป็นมุมข้างหลังแต่มุมของหนูถ่ายจากตึกป.2 ซึ่งมันเป็นเห็นหน้าชัดพอดีแล้วหนูก็ซูมเข้าไปพอดี ถ้ามองผิวเผินก็คือเหมือนจะเป็นภาพนิ่งแต่ใบไม้ก็ยังไหวอยู่แล้วก็คนข้างหลังก็ยังขยับอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยส่งไปหาครูป.3 ก็คือครูน้องคาน ก็บอกพิมพ์ต่อไปว่าเมื่อคุณครูสั่งเมื่อคุณครูบอกว่า ถ้าได้ยินเสียงเพลงชาติเมื่อไหร่ให้หยุดนิ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ